สวัสดีครับ ผมเปาจากประแทง Channel ฮะ อ่าวันนี้มา test เสียง class D นะฮะ วงจรนี้นะครับผม วงจรนี้นะ ที่ใครว่ายากๆทำยากๆนะฮะทำไม่สำเร็จส่งมาหาผมได้นะ เดี๋ยวผมรับจบให้ครับผม นะฮะ วงจรนี้แหละทำยากนะครับ ทำแล้วไฟเอียงนะฮะ คาปาระเบิด <laughs> อันนี้แก้ให้ใหม่ครับผม โอเค มาดูกันชุดปรับจะเป็นแบบนี้นะฮะ อ่ะ ดูกัน ใสๆเลย จะเล่น mid low ก็ได้ ไปขับ sub ก็ได้นะ ถ้าเกิดว่าจะทำขับ sub นะ ขับ sub แล้วก็ขับกลางแหลมนะ แต่นี้ผม fix ไว้เป็นแค่ mid low ฮะร้อยห้าสิบถึง สิบแปด เค นะฮะ ประมาณนี้ อันนี้จะเป็นตัวตัดหน้าดอกนะฮะ อ่าแหลมเยอะไปเดี๋ยวผมขอรีแหลมลงก่อน หมุนซ้ายเบียดมานะครับ หมุนขวาเบียดหาย ดอกก็จะนิ่งนะครับ เสียงคงเดิม โอเค ถ้าไปจูน mid low ก็ประมาณนี้นะฮะ mid low ปิดไปเลย แล้วก็ เอช ซี เอฟ ก็หมุนซ้ายนะฮะ เบสก็จะมา โอเคประมาณนี้ ใสพอไหมฮะ จูนคล้ายๆบาจีนนะฮะ คล้ายๆบาจีนนะฮะ แต่ไม่เหมือนนะฮะ ของบาจีนมันจะตัดเป็น sub เลย อันนี้จะเป็น mid low ครับ เริ่ม หนึ่งร้อยห้าสิบ เฮิร์ตซ์ขึ้นไปนะฮะ จูนได้ตามต้องการนะฮะ ชอบแบบไหนก็จูนเอาครับ ใช้งานแค่สองปุ่มฮะ เวอร์ชันนี้ใช้สองปุ่มนะฮะ เพราะว่าทำจัดเต็มแล้วมันไม่ค่อย work ฮะ ก็เลยทำเป็นแบบนี้ให้นะ แต่ก็เสียงดีเหมือนกันนะครับ เสียงดีเหมือนกันก็สูสีกับ low mid high ที่ผมได้แปลงไปนะฮะ อันนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่นะฮะ ตัวนี้ความถี่เดิมๆนะฮะ แกนเดิมๆได้ประมาณนี้ก็ถือว่าโอเค แบบนี้นะฮะ ส่งมาทำนะครับ ค่าโมพันห้านะ เพราะว่าวงจรนี้มันทำยากนะฮะ คนส่วนมากไม่ค่อยทำกันนะ เดี๋ยวมาหาผมรับจบให้ฮะ โอเค ลองดูเป็นคำร้องสิ
คิดแต่ว่าเขานั้นมีใจให้เจ้าของน้ำจอบน้ำส่อง ทั้งเฟซทั้งไลน์ทั้งไอจีคิดไปเองข้างเดียว แค่เขายิ้มเขาส่งสายตาหวานหวานบ่โดนบ่นานก็ฮักเขา เก็บเอาไปเพ้อไปฝันพันนานา เงือดหัว ใจ เป็นจังใดละทีนี้ เขาเปิดโตตำแหน่งเจ้าของหัวใจ สุดท้ายเจ้าของได้นั่งฮ้องไห้ น้ำตาไหลเพราะปานฟ้าฮ้อง
โอเค